สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะ พบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะ ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวมากขึ้น ซึ่งแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวต่อเนื่องก็คือการลงทุนจากภาครัฐนะคะ ซึ่งก็ได้มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไว้ที่ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ขณะที่ในปีถัดไปนะคะ นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ามีความตั้งใจที่จะตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น สองล้านแปดแสนแปดหมื่น ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กว่า สามแสนล้านบาท เนื่องจากรัฐบาลยังมีความจำเป็นในการใช้งบประมาณเพื่อพัฒนาประเทศและเพิ่มสวัสดิการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทั้งในเรื่องของการศึกษาสาธารณสุขให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งงบประมาณรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะจำเป็นต้องเพิ่มรายรับให้มากขึ้นด้วย จึงจะมีการพิจารณาปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต ที่ขณะนี้จัดเก็บในอัตราร้อยละเจ็ดจากเพดานร้อยละสิบซึ่งก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้ขยายการจัดเก็บในอัตราดังกล่าวไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เบื้องต้นคาดว่าจะปรับเพิ่มร้อยละหนึ่งหรือว่าจัดเก็บในอัตราร้อยละแปดค่ะซึ่งจะช่วยให้การจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลเพิ่มขึ้นปีละ หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาทขณะที่ฝั่งนักวิชาการมองว่าการปรับเพิ่มแวตเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องทำในเวลาที่เหมาะสมนะคะซึ่งหากจะซึ่งหากจัดเก็บในช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นก็จะส่งผลกระทบก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนค่ะ ด้านสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะประเมินการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก ค่ะ นายคณิตลิขิตวิทยาวุฒิรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวต่อมาตรการชดเชยรายได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทในพื้นที่จังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดพื้นที่นำร่องของการจ่ายเงินพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่พึงพอใจต่อโครงการโดยเฉลี่ยได้รับเงินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทซึ่งร้อยละหกสิบแปดนำไปใช้ในการหาซื้อปัจจัยการผลิตรองลงมาร้อยละสิบเจ็ดนำไปใช้หนี้และใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างไรก็ตามค่ะมาตรการช่วยเหลือนี้มีผลทำให้ราคาปัจจัยการผลิตเพิ่มสูงขึ้นร้อยละ สามถึงห้า ทั้งนี้จากการประเมินภาพรวมการจ่ายเงินไปแล้วกว่า หนึ่งล้านสองแสน ครัวเรือนวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะช่วยผลักดันให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสอง คิดเป็นมูลค่ากว่า สามหมื่น ล้านบาทและหากจ่ายครบทั้ง สี่หมื่น ล้านบาทจะกระตุ้นให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก มูลค่าเพิ่มขึ้นกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทค่ะ ส่วนเรื่องการเปิดให้บริการรับส่งผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ หรือว่า Uber Taxi นะคะ ทางกรมการขนส่งทางบกค่ะจะเรียกผู้ให้บริการมาหารือในสัปดาห์หน้า พร้อมเตรียมเสนอแก้ไขร่างกฎกระทรวงเพื่อให้รองรับการให้บริการค่ะ นายธีรพงษ์รอดประเสริฐอธิบดีกรมการขนส่งทางบกยืนยันค่ะว่าการให้บริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันถือเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งได้พยายามเชิญผู้ประกอบการที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันนะคะจำนวน สาม ราย ประกอบด้วยแท็กซี่ Uber Grab Taxi และ Easy Taxi เพื่อชี้แจงข้อกฎหมายและหาทางออกร่วมกันรวมถึงกฎระเบียบที่ต้องดำเนินการในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารแต่ว่ายังไม่มีผู้ประกอบการรายใดมาหามาร่วมหารือนะคะจึงได้ออกหนังสือเชิญอีกครั้งให้มาหารือในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้ยอมรับนะคะว่าปัจจุบันยังไม่มีการกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันกรมการขนส่งทางบกจึงอยู่ระหว่างนำเสนอร่างแก้ไขกฎกระทรวงให้สามารถรองรับการให้บริการผ่านระบบสารสนเทศอื่นๆรวมทั้งกำหนดอัตราค่าจ้างเพิ่มเติมจากค่าโดยสารซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะจะคำนึงถึงกฎระเบียบความเป็นธรรมและความปลอดภัยของผู้โดยสารเป็นหลักแต่ระหว่างนี้ซึ่งยังไม่มีมาตรการควบคุมดูแลจะดำเนินการตรวจสอบและจับกุมผู้ให้บริการอย่างต่อเนื่องในข้อหาใช้รถผิดประเภทค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ นายธนศักดิ์วัฒนยานะผู้ว่าการการประปานครหลวงเปิดโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสนองนโยบายกระทรวงมหาดไทยในการปรับปรุงสภาพแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำสาธารณะให้มีทัศนขออภัยค่ะให้มีทัศนียภาพที่ดีไม่ตื้นเขิน ไม่มีวัชพืชที่เป็นอุปสรรคกีดขวางการสัญจรหรือการไหลเวียนของน้ำโดยได้ร่วมกับผู้แทนจากเทศบาลนครปากเกร็ดและกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์เข้าเก็บขยะกำจัดผักตบชวาและเทน้ำหมักชีวภาพเพื่อให้คลองสวยริมถนนประชาชื่นกลับมามีคุณภาพดีดังเดิมพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนงดทิ้งสิ่งของลงในแม่น้ำและบำบัดน้ำเสียเบื้องต้นก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำค่ะเพื่อช่วยพลิกฟื้นแหล่งน้ำสาธารณะให้กลับมามีคุณภาพดีและเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบแคบค่ะจากแรงเทขายหุ้นกลุ่มพลังงานส่วนดัชนีหุ้นสหรัฐร่วงลงค่อนข้างแรงนะคะจากการเทขายหุ้นกลุ่มบริษัทค้าปลีกและเทคโนโลยีหลังจากที่ตัวเลขการจับจ่ายซื้อของขวัญของชาวอเมริกันในวันขอบคุณพระเจ้าลดลงจากปีก่อนค่ะ โดยตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในแดนลบ ดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป ห้า สิบเอ็ดจุดสี่สี่ จุด NASDAQ ลดลง หกสิบสี่จุดสองแปด จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงไป สิบสี่จุดหนึ่งสอง จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปิดภาคเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ดีดตัวขึ้นหลังจากมีกระแสคาดการณ์ว่าจีนอาจจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนชะลอตัวลงขณะที่ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวลดลงไป สามจุดแปดหก จุด ฮั่งเซ็งของฮ่องกงเพิ่มขึ้น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า จุดค่ะ มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะปิดภาคเช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงไป สี่จุดสองเก้า จุดดัชนีแตะที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าสาม จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะคะดีดตัวขึ้นมา สองเหรียญแปดสิบห้า เซนต์มาอยู่ที่ หกสิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลหลังค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงขณะที่เบรนท์ตลาดลอนดอนปรับเพิ่มขึ้นไป สองเหรียญสามสิบเก้า เซนต์มาอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเหรียญห้าสิบสี่ เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนดูไบร่วงลงไปถึง สาม เหรียญสหรัฐค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะคะเช้านี้ราคาค่อนข้างผันผวนปรับขึ้นลงหลายครั้งแต่ว่าโดยรวมราคาปรับขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำตามราคาทองคำในตลาดโลกที่พุ่ง ที่พุ่งขึ้นกว่า สี่สิบ เหรียญสหรัฐ โดยราคาทองคำแท่งนะคะรับซื้อคืนอยู่ที่ บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ